สวัสดีครับกิตติแนะนำที่ดินแปลงถือว่าเขาขายถูกครับท่านผู้ชมอยู่ในตำบลหนองจอกนะครับอำเภอท่ายางนะครับ ห่างจากถนนสี่เลนท่ายางนะครับ ประมาณ สิบเอ็ด โลเข้ามานะฮะเป็นถนนใหญ่นะเข้ามาถนนใหญ่นะครับ สิบเอ็ด โลมาถึงที่ดินเลยครับ อยู่ในตำบลหนองจอกนะครับละแวกนี้นะท่านผู้ชมดูนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู นะบรรยากาศนะฮะนี่นี่หน้าที่ดินนะครับ มีถนนคอนกรีตอยู่นะครับ ส่วนนี้คือด้านหน้าเขาจะทำนากัน มีเพื่อนบ้านนะเข้าไปข้างในมันก็มีเพื่อนบ้านเยอะเลยครับท่านผู้ชม นี่นะตรงนั้นแนวแนวไม้ไผ่ ตรงนั้นก็มีเพื่อนบ้านปลูกบ้านกันอยู่ทำนาครับเนี่ยทำนา นี่ฮะท่านผู้ชมนี่บรรยากาศผมซูมให้ดูนะครับทางข้าวผมข้ามมาจากตรงนี้ครับจากถนนลาดยางมาเมื่อกี้ข้ามมาคอนกรีตเนี่ย อ่ากิโลเดียวครับ นี่ที่ ที่ดินน่ะนี่ทำนา แต่ที่ดินที่พูดถึงมันอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ฮะที่มีรั้วล้อมรอบนะฮะ นะมีไฟพร้อมน้ำพร้อมนี่เสาไฟเห็นไหมมีไฟแสงสว่างด้วยตามถนน นะครับ นี่ ประปาประปา นะประปาประปาหมู่บ้านนะฮะ นี่อยู่ในอำเภอท่ายางติดเขตนะฮะเทศบาลยางตำบล ตำบลหนองจอกครับ อ่านี่คือจากหัวมุมนะครับ เข้าไปประมาณหนึ่งร้อยกว่าโลเออขอโทษหนึ่งร้อยกว่าเมตรนะครับ ที่ดินนะฮะนู่นไปถึงบ้านของเพื่อนบ้านเห็นไหมบ้านเพื่อนบ้านน่ะ นะที่ต้นไม้สูงสูง สุดๆนะ นั่นนะ นะดูเสารั้วที่เขาทำไว้นะครับ นี่ข้างหน้านะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเดินไปตามถนนคอนกรีตนะครับ หน้าที่ดินกว้างประมาณร้อยกว่านะครับร้อยกว่าเมตรนะครับ ประมาณร้อยสิบถึงร้อยยี่สิบเมตรนะฮะ นะครับ แปลงนี้สิบเอ็ดไร่นะครับ เพื่อนๆสามารถซื้อครึ่งครึ่งแปลงก็ได้นะครับ อ่าใครไม่มีความขอโทษทีมใครไม่อยากได้สิบเอ็ดไร่ก็ซื้อครึ่งแปลงก็ได้ นะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับเขาขุด ท้องท้องท้องเขาเรียกว่าทำเป็นโคกคล้ายๆโคกหนองนานะเป็นคูคูขนาดใหญ่ แล้วปลูกต้นไม้หลายพันหลายชนิดนะครับ มี มะพร้าว มี ไม้เทียม มีไม้สัก มีไม้ประดู่ มะฮอกกานีนี่นะฮะนี่มะฮอกกานีนะฮะ อายุก็ประมาณสัก สามสี่ปีแล้วนะก็ปลูกประมาณนี้ท่านผู้ชม ที่ดินแปลงนี้จะโดดคุดแดงนะครับ นี่เราเดินกันแบบนี้เลยนะ เดินไปหน้าที่ดินเลย นี่นะท่านผู้ชมเดินไปหน้าที่ดินเลยนะ นะครับมี ปลูกไม้สนด้วย เดี๋ยวผมแนะนำนะครับ ถ้าเพื่อนๆซื้อแปลงนี้นะ ผมแนะนำเลยถ้าซื้อยกแปลงนี้ทำโคกหนองนาได้เลยนะ อ่าทำแลนด์มาร์คสิครับ แดนที่ดินอ่ะผมอยากให้เพื่อนๆปลูกอะไรอ่ะไม้ อะไรดีอ่ะก็ง่ายๆทุนไม่ถูกสูง ปลูก เอ่อเฟื่องฟ้าอ่าให้รอบแล้วทำเป็นอุโมงค์เฟื่องฟ้าอ่าปลูกไม้ไผ่เลี้ยง นะครับไปต่างๆสายพันธุ์ต่างๆมีเยอะแยะ ปลูกไผ่ต้นใหญ่ ไผ่มีหนามไม่เอานะ อันนี้แนะนำแนะนำ ไผ่มีหนามไม่เอาเอาไผ่ที่เป็น อ่าไม่มีหนามต้นใหญ่ๆอย่างเช่นไผ่ตรงน่านอย่างเงี้ย อ่าแล้วก็ไผ่ตรงเลี้ยง ขอโทษทีไม่ไผ่เลี้ยงไม่ใช่ไผ่ตรงนะไผ่ตรงก็ไผ่ตรง นะครับไผ่ตรงน่านต้นใหญ่มากไม่มีหนาม ต้นหูขนาดเท่าขานะไปไปตรงน่านนะฮะ เพราะว่าน้ำพร้อมอ่ะ อ้าวผมไม่เดินนะครับเนี่ยเพื่อนบ้านอยู่หลายหลังเห็นไหม เนี่ยรั้วรั้วรั้วเนี่ยมุมรั้ว เขาทำรั้วล้อมรอบที่ดินแล้วก็มีถนนอยู่ฝั่งนี้ด้วย ด้านหน้าแล้วมีด้านข้างด้วยเห็นไหม อ่านั่นรู้ลึกไปถึงนู่นแล้วมะพร้าวเนี่ยสวนของเขาอยู่ฝั่งนี้ทีนี้เราจะเดินในแปลงดินนะท่านผู้ชม นี่ แปลงที่ดิน นะฮะนี่ฮะก็ขุด โอ้โหผมไม่สามารถเดินหมดแล้วท่านผู้ชม นี่ให้ดู นี่ เขาขุดเป็นเป็นคู เลี้ยงปลาได้เลยเพื่อนๆ เลี้ยงปลาได้เลย นี่ฮะ โอ้โหขุดเป็นคูทั่วทั่วแปลงอะ แล้วก็ อันนี้ก็กว้างนะผมเป็นสิบ กี่เมตรอ่ะ หกเจ็ดเมตรได้มั้งแต่ แปดเมตรได้นะ ประมาณแปดเมตรนะ ท้องร่อง คูก็ประมาณสักสี่ห้าเมตร นี่ดูไหมน้ำใส นะน้ำใส ผมต้องเดินเลี่ยงเพลงนะครับมีชาวบ้านข้างๆมีข้างหลังดินก็มีบ้านคนข้างๆดินก็มีบ้านคน และที่ดินแปลงนี้มีถนนล้อมรอบเลย มีมุมฝั่งนู้นฝั่งเดียวที่เป็นท้องทุ่งนา นี่ฮะ โอเคครับเดี๋ยวผมขอสรุปนิดนึง นะครับ กิติก็ ไม่ใช่นายหน้านะครับ เป็นยูทูบเบอร์นะฮะ รับงานรีวิวบ้านรีวิวที่ดิน ไม่ได้ทำแบบนั้นขนาดนั้น นะครับเจ้าของที่ดินเขาร้อนเงินมาก เคยมาถ่ายครั้งแรกเมื่อปีที่แล้วอันนั้นแกไม่ได้ร้อนเงินนะแกขายห้าแสน ตอนนี้แกร้อนเงินแกขายสี่แสน นะครับไร่ละสี่แสนสิบเอ็ดไร่ที่ดินจะโดดคุดแดง ตอนนี้ร้อนเงินอีกร้อนเงินคืออยากจะขายดูแลไม่ได้คนมีอายุแล้วประมาณสักหกสิบ หกสิบแล้วเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวเจ้าของที่ดินนะครับเขาก็อยากขายไปซื้อที่ดินสัก ครึ่งไร่แบบนี้ทำบ้านอยู่อาศัยดูแลง่ายกว่าตรงนี้มันแปลงใหญ่ลูกหลานไม่น่าไม่น่าจะมีเนาะ เขาเลยยอมขาย นะครับแกบอกสี่แสนเพื่อนๆลองต่อดีครับผมว่าสามแสนห้าน่าจะได้นะแต่ผมว่าน่าจะมากกว่านั้นนะเพราะแกร้อนเหิน ร้อนจริงๆนี่บอกตรงเลยนะ เป็นคนร้อนเหินนี่คือเหตุผลนะครับ นะผมลงคลิปไปครั้งที่สามแล้วนะฮะผมมาครั้งที่สามแล้วผมก็สงสารแกแกอยู่ที่อำเภอท่ายางนะครับไม่มีแปลงไหนแล้วส่วนไรหน้านะบอกก่อนเลยนะ เออคนที่ว่าซื้อที่ดินแล้วขายไปตัดเป็นล็อกๆนะผมว่ามาซื้อแปลงนี้นี่ เพื่อนๆซื้อผมว่าไม่ถึงสี่แสนต่อดิ อาจจะสามแสนห้าเพื่อนๆไปขายห้าแสนตัดเป็นร่องๆทำเป็นตะดนตัดเข้าไปแล้วเพื่อนๆก็แบ่งเป็นไร่เป็นไร่เป็นไร่โอ้โห ทำกำไรบานเลยนะท่านผู้ชมเพราะมันขายไม่ยากเพราะตรงนี้ดีกว่า น้ำไม่แถวนี้น้ำไม่ท่วมนะ น้ำไม่ท่วมนะเขาบอกเขาไม่เคยเห็น นะอยู่ในเนี่ยอยู่ใกล้หนองจอกเนี่ยเทศบาลหนองจอกอยู่นี่ นะเนี่ยออกปากซอยปั๊บเลี้ยวขวานิดเดียวก็หนองจอกขับขึ้นไปถนนเพชรเกษมก็สิบเอ็ดกิโล นะ โอเคนะครับนี่ฮะดูบรรยากาศดูหน้ากิติด้วย วันนี้ใส่ใส่หมวกครอบหัวไว้ไม่ใช่อะไร <laughs> ร้อนจัดตอนเที่ยงเลยตอนนี้ผ่าเที่ยงมาเลยวันนี้ เนี่ยมะพร้าว นี่ ข้างหน้าคูใหญ่นะท่านผู้ชมอ่าให้ดูคูใหญ่ นี่ ที่เคยขุดขึ้นมานะใหญ่เป็นบ่อปลาขนาดใหญ่ได้เลย แต่ ข้างในนี้คูคูไม่ลึกนะแล้วก็คูธรรมดา นะครับถมก็ไม่ใช้ไม่ไม่เยอะเนี่ยเนี่ยดู นะครับ อ่ะ ไปขึ้นบนเดินนี่ดูนี่เดิน นี่ฮะท่านผู้ชม ต้นไม้เยอะเลย มีหลายสายพันธุ์เลยไม้แกปลูกเป็นไม้ทำเป็นไม้ปลูกมีอะไรปลาดูนี่ปลาดู ปลาดูเมากะเนีย สายพันธุ์หลายสายพันธุ์เลยท่านผู้ชมไม้สักมีหมดเลย ไม้เทียมมีนะครับมีไม่ต่ำกว่า สิบกว่าชนิดนะครับนี่นะ ถ้าเรามาดัดแปลงเป็นโคกหนองนาเรามาดัดแปลงเป็น อ่าไร่สวนสวนผสมหรือเราดัดแปลงมาแลนด์มาร์คโอ้โหข้างหน้านะ ไปครึ่งครึ่งกิโลตรงเนี้ยปากทางทางออกไปถนนใหญ่มีแลนด์มาร์คอยู่แลนด์หนึ่ง แต่เป็นแลนด์มาร์คที่ ธรรมชาติ นะ โอเคครับเดี๋ยวผมแนะนำนิดนึง ถ้าเป็นดินกิติอ่านะฮะกิติไม่ไม่ใช่คนที่นี่เป็นคนใต้นะครับแต่ว่าตะเวนถ่ายวิดีโอไปทั่วประเทศ ถ้าเป็นกิติซื้อ เอาแค่ห้าไร่หรือว่ายกแปลงสิบเอ็ดไร่ อย่างแรกเลย แดนดินผมแนะนำเพื่อนๆเลยแดนดินเนี่ยถ้าถ้ายกแปลงนะเพื่อนๆปลูกเลย ไผ่เลี้ยง ไผ่เลี้ยงไผ่ที่ก็สวยงาม ปลูกสองข้างเลยสองฝั่งเลย แปลงนี้อันนี้ห่างกันอยู่แล้ว ปลูกริมเลยครับไม่ต้องปลูกเสร็จแล้วขึ้นเป็นอุโมงค์ไม้ไผ่ รู้ไหมว่าคนไปเที่ยวอุโมงค์ไม้ไผ่เยอะขนาดไหนเราปลูกหน้าดินเลย หรือข้างๆดินเลย และตรงนี้นะฮะเพื่อนๆพัฒนาเป็นโคกหนองนาไปเที่ยวที่อื่นบ้าง ลองไปเที่ยวที่อื่นบ้างว่าโคกไอ้แลนด์มาร์กนะมันเป็นยังไงเพื่อนๆปลูกไม้ไผ่เยอะเลยไม่ต้องเต็มแปลงนะ แล้วตัดไม้ไผ่เป็นไม้ไผ่เลี้ยงขนาดเท่าแขนมาดัดโค้งให้มันอลังการงานสร้างเลยเขาเรียกว่าบิ้วขึ้นมาเข้าไปดู แลนด์มาร์คที่อื่นบ้างไปเที่ยวที่อื่นบ้าง เราไม่ต้องรีบร้องรีบเร่งในการทำ ค่อยๆทำปลูกก่อน ลงทุนที่สิ่งที่เราปลูก เอามาแล้วมาเป็น นั่นแหละครับเอามาทำเป็น แลนด์มาร์คไม้ไผ่ขนาดยักษ์แล้วไม้ไผ่ที่เราปลูกก็ทำเป็นอุโมงค์ไม้ไผ่ไปดูงานที่อื่นบ้างไปดูที่เขาทำแล้วคนไปเที่ยวเยอะ คนแถวนี้เขา อย่างศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยคนกรุงเทพเนี่ยก็จะออกเที่ยวเลยมาจะอำนี่มันผ่านจะอำนะ มันต้องผ่านจะผ่านตรงนี้ก่อนนะ เนี่ยแลนด์มาร์คทั่วเลยครับแต่นี้ครับ คุณก็สามารถใช้แลนด์มาร์คธรรมชาติเอาศาลามาตั้งเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดและทำบ้านแบบนั่งกินกาแฟกาแฟคนเข้ามาบางอย่างที่ก็ขุดคูไว้เยอะคุณก็ถมบ้างก็ได้นะครับเอาคูที่ว่าได้สวยที่สวยๆมีเยอะเนี่ยนั่นคุณผู้ชมดูนี่ผมพูดมากไปแล้วนะครับ แล้วคุณอยู่กับธรรมชาติเนี่ยคุณเอาปลามาใส่คุณเอาปลา ปลาสารพัดปลามาใส่นะโอ้โห แล้วคุณเปิดเป็นแคมปิ้งก็เรียกว่าปิ้งย่างอ่ะให้ลูกค้ามาเที่ยวตกปลาเอง ให้กันเบ็ดให้เตา แล้วก็มานอนตกคุณทำดัดแปลงให้สวยเลยอันนี้คือเขาคนผู้หญิงคนเดียวเขาดูแลไม่ทั่วเขาอยากจะเลิกแล้วล่ะเนี่ย แน่นอนเลยตรงนี้รับรองว่าแลนด์มาร์คจะผ่านแน่นอนทางออกตรงนี้ก็มีแลนด์มาร์คแต่แลนด์มาร์คของเขาเป็นธรรมชาตินะเขาไม่ขุด เป็นปลูกหญ้าคล้ายๆสนามกอล์ฟแล้วก็มีบ้านสูงๆอยู่ตรงเนี้ยทางเข้าถ้าเพื่อนๆมาจะเห็น กิติพูดมากไปแล้วครับเอาเป็นว่าแนะนำแนะนำซื้อเหอะ ดีกว่าไปซื้อบางไทรดีกว่าซื้อบางบานดีกว่าซื้อผักไข่ดีกว่าไปซื้ออ่างทอง มันที่รับน้ำ ที่นี่น้ำไม่ท่วม หนองจอกท่ายางเพชรบุรีกิติไปก่อนนะครับ ผมรู้ตรงนู้นที่มันสวยที่จะอยู่เดี๋ยวสักพักเขาเป็นชุมชนใหญ่ต่างคนต่างถมน้ำก็เออท่วมเดือนโอ้โหแถวนั้นท่วม บางตรงบางไทรอะโอ้โหที่สวย อยู่ที่นี่ดีกว่าถ้าคุณต้องการแบบธรรมชาติบั้นปลายชีวิตปลดเกษียณหลังเกษียณซื้อที่นี่ดีกว่าและราคาถูก ดีกว่าไปซื้ออาคารพาณิชย์ สามสี่ล้านคุณเอาเงินตรงนั้นมาซื้อดินตรงนี้ดีกว่าแล้วคุณพัฒนา เอาธรรมชาติมาพัฒนาปลูกไม้ไผ่อะไรเป็นแนวเลยตัดไม้ไผ่มาทำแลนด์มาร์คไม่ต้องซื้อเยอะ โอเคนะครับไม้ก็มีเยอะเลยครับนะต้นไหนที่คนมาใช้ได้ก็ใช้ต้นไหนใช้ไม่ได้ก็ฟันทิ้งแล้วคุณดัดแปลงให้สวย ผมไม่สามารถปลูกได้ เคยเห็นไหมฮะอุโมงค์เฟื่องฟ้าเฟื่องฟ้ามีหลายสีหลายดอก ไม่ต้องลงทุนคุณก็ไปตัดกิ่งมาเสียบไว้ก่อน ใส่กระถางไว้ก่อน แล้วคุณก็พัฒนาเฟื่องฟ้าขึ้นเร็วมากครับท่านผู้ชม คุณจะให้มันเป็นพุ่มโค้งก็ได้ คุณจะทำเป็นอุโมงค์เฟื่องฟ้าก็ได้ แล้วคุณประกาศโลกโซเชียลเดี๋ยวนี้มันไปไกลไม่ต้องกลัว นี่พูดผมพูดยาวนะ ผมแนะนำนะครับ เนี่ยที่ดินแปลกเนี้ยถูกที่สุดแล้ว ไม่ต้องไปหาต่อรองได้อีก ก็ตั้งให้สี่แสนผมบอกสามแสนห้าเขาก็ขาย คุณใช้ความสามารถของคุณ ผมว่าไม่ถึงแน่ ผมให้แนวทางแค่นี้ไม่ต้องไปผ่านหน้าหน้านะครับ กิตติไปก่อนนะครับ ถ่ายบ้านต่อครับ สวัสดีครับ